วันที่เราจะไปผีตาโขน วันที่เราจะไปผีตาโขน ที่ผมบอกคนดูกับบอกกับน้องๆว่าจะไปใช่ไหมทีเนี้ยมันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือรถผมเนี่ยเสร็จไม่ทันเสร็จไม่ทัน
เดี๋ยวให้ดูสภาพกัน
ไหนให้ดูสภาพไหน
เนี่ยจะไปยังไงเนี่ยไม่มีหน้ากากหน้า
หน้ากากหน้าก็ไม่มีแล้วแผงคอสรุปมันเป็นลูกปืนแตกเหรอ
แผงคอน่าจะมีลูกปืนแตกแล้วซีลโช้คอาจจะรั่วนิดหน่อยนะครับ
อ๋อก็คือคุณก็ต้องเซตใหม่แหละครับคุณมอส
ที่โคนมาสายยึดเบรกอะไรเงี้ย
พี่ อ๋อหลุดหมด
ถ้าเราไปเราจะไม่ปลอดภัย
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรมเก้าสิบองศานะครับทุกคนก็ในวันนี้เป็นวันอะไรรู้ไหมพี่แพรวันที่เราจะไปผีตาโขนวันที่เราจะไปผีตาโขนคือต้องบอกเลยว่าวันนี้เขานัดกันตอนหกโมงเช้าแต่ว่าคือตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วกูยังไม่ได้ไปเลยคือต้องบอกเลยนะครับผมว่าตอนนั้นน่ะที่ผมบอกคนดูกับบอกกับน้องๆว่าจะไปใช่ไหมทีเนี้ยมันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือรถผมเนี่ยเสร็จไม่ทันเสร็จไม่ทัน เซ็งอ่ะทุกคนบางคนถามว่าเอ้าพี่แล้วเวลารถพี่เสร็จไม่ทันพี่มีรถหลายคันทำไมไม่เอาขี่นี่มาดูกันครับรถ
ก็เป็นซากทุกคัน
รถบ้านรถบ้านยังไม่เสร็จรถห้าเจ็ดสั่งทำเครื่องอยู่ยังไม่ว่างฟินนี่ก็ลูกเล็กเกินอันนี้ใครสนใจนะขายนะครับเอาไปเลยนะหมื่นแปด ฟินหมื่นแปดเอาไปเลยแล้วก็ส่วน เค อาร์ โอ้โหจอดจนยางแบนยังไม่ว่างทำอีก คือเข้าใจไหมทุกคนตอนนี้ผมเอาเอากำลังรถเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไอ้เฟิร์สอะให้เฟิร์สมันทำรถไอ้หลุยให้มันทำเครื่องไอ้หลุยไล่เครื่องไอ้หลุยแล้วก็ <coughs> ไล่เครื่องห้าเจ็ดสี่วาล์วอยู่แล้วทีนี้บางคนถามหนุ่มฟ้าวังฟ้าวังมันห้าเก้าชักห้าคือจะแบบจะให้ผมไปไปแต่ตัวเน้นทำวิดีโอไม่เน้นขิงอะไรอย่างงี้เหรอมันไม่ได้ถ้าเราเอาลูกเล็กไปนะผมกลัวขี่ขี่ตามเขาไม่ทันเข้าใจปะมันเหนื่อยอ่ะบางคนอาจจะรู้นะว่าเวลาไปทริปเนี่ยไปลูกเล็กเนี่ยหูแม่งโคตรเหนื่อยจัดเลยอ่ะถ้าจะไปนะอย่างน้อยอ่ะหกหกชักห้าหกหกชักเจ็ดอะไรเงี้ยถ้าไปงั้นนะไม่ขี่ทันชัวร์แล้วก็ฟีโน่ฟีโน่ก็เครื่องเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่มีชุดไฟใครมีชุดไฟฟีโน่ขายหรือว่าหาชุดไฟได้นะครับติดต่อผมหน่อยนะหรือว่าแบบไปซื้อที่ไหนบอกผมหน่อยละกันนะเพราะว่าผมว่าจะหาชุดไฟอยู่เพราะว่าตอนเนี้ยคือรถมันขาดชุดไฟถ้ามันมีชุดไฟมันสตาร์ทติดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนถามว่าเอาพี่ทำไมเหตุผลรถผมถึงยังไม่เสร็จล่ะอ่ะพี่แพรครับเดี๋ยวเรามานั่งนั่งนั่งโทรหาพี่มอสกันเลยดีกว่าคือต้องบอกเลยว่า <coughs> ที่รถผมไม่เสร็จนะอย่างแรกเลยคือขนส่งผมเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อแข้ง ซี เอ็น ซี นะครับบางคนบอกว่าพี่และแข้งธรรมดาเป็นไรอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าแข้งธรรมดาเนี่ยอย่างอย่างว่าแข้งธรรมดาแข้งอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันรับมันรับแรงกระแทกไม่ไหวแล้วทีเนี้ยเวลาแข้งแตกอ่ะมันชอบพาตรงอื่นพังเว้ยหนึ่งเลยที่ผมเคยพังนะอย่างที่วันนั้นพี่พี่แพรสตาร์ทแล้วแข้งมันร้าวใช่ไหมหนึ่งเลยเบ้าลูกปืนหลวมก็ต้องไปตีใหม่ถ้าไม่แตกนะแต่ถ้าแตกปุ๊บเนี่ยก็พาแขนขาดพาแขนคดพาลูกสูบกระดกลูกสูบมันกระดกแล้ววาล์วมันชนแล้วมันก็คดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเผลอๆก็ถ้าแขนขาดแม่งพาแขนผมแตกอีกแล้วผมก็แบบเฮ้ย เซ็งก็เลยทำการซื้อแข้ง billet ใหม่ซื้อแข้ง billet ใหม่ก็ส่งตรงจากหาดใหญ่แต่ว่าผมไม่ได้โทษเขานะผมโทษขนส่งขนส่งมันไม่ยอมไปส่งบ้านไอ้มอสแพรเข้าใจไหมมาถึงตั้งแต่สองวันแรกแล้วสองวันแรกคือผมมีเวลาให้มอสอะยี่สิบวันคือมันพอเว้ยแล้วคิดดูนะขนส่งไปส่งกี่วันรู้ไหมเจ็ดวันเจ็ดวันไปส่งอะผมก็แบบเอ้าไอ้เหี้ยพอเจ็ดวันไปส่งมันก็ไม่ทันดิวะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตั้งเครื่องไม่ได้ตั้งอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเกิดฝาทรงฝาสูบส่งช้าเนี่ยผมไม่ว่าเลยแต่แท่นเครื่องมันส่งช้าแล้วเขาเหวี่ยงมันก็ต้องไปต่อใช่ปะเออมาเดี๋ยวเรามาโทรหาพี่มอสกันเลยดีกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยพี่มอสเขาไอ้นี่แล้วครับพี่มอสเขาอัปเดตรถแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปอัปเดตดีกว่าไป อ้าวเป็นไงอะแพรคลิปอัปเดตเป็นไงรถเสียงดังเฟี้ยวเฟี้ยวเลยไหมและทีเนี้ยตั้งใจว่าวันนี้จะไปเอาแล้วเดินทางคืนนี้พรุ่งนี้ยังมีเวลาเล่นแต่ทีนี้มอสมันทักมาหาผมนะอ่ะเดี๋ยวเราโทรหาพี่มอสกันเลยนะครับไม่รู้ว่าพี่มอสแกจะว่างทำอะไรอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันฮัลโหล
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับผมแหมส่งรถเสียงรถมายังเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอ่ะเออแล้วก็มีการออกไปขี่ยกหน้าด้วยนะอันนี้ทักทายคนดูหน่อยนี่คนดูนี่ครับหน้ามอสครับนี่พี่มอสชัยนาทอ่ะไหนไหนลองลองบอกดิอาการมันเป็นยังไงครับพี่มอสตอนเนี้ย
ตอนนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้มันก็ผมว่ามันน่าจะเป็นที่อย่างอื่นนะเครื่องมันไม่พังครับพี่ผมเลยดูแล้ว
อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะมึงเอาไปขี่อีกรอบแล้วมันหลับอ่ะ
มันมันมันทำท่าหลับเลยครับสะดุดปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมก็เลย
อ๋อมันมีการทำท่าหลับด้วยเออแล้วมันเป็นยังไงต่อครับ
ใช่ เนี่ยแล้วผมก็เลือกมาดู
อ่ะ
อ่ะ
เป็นยังไงไหนดูซิ
เนี่ย เอ้า
ไหน
นี่ไง
เย็ดฝาใหม่
ผมดูสีหัวเทียนอะ
อ่ะ
นึกว่าร่องแหวนมันแตกเอ๊ะ
เออ
ร่องแหวนก็ยังอยู่ดี
เออมันก็ไม่แตกนี่หว่า
นี่ครับ
อ่ะ
ลูกห้าสิบสาม
ลูกห้าสิบสามเฮ้ยทำไมหัวลูกมันแปลกๆวะอันนี้แบบใหม่หรือว่าไงเนี่ยมอส
ใช่ครับ ก็ทำอย่างนี้แหละครับ
ทำอย่างนี้อยู่แล้วเหรอเออแปลกๆว่ะไม่เคยเห็นทรงหัวอย่างนี้เลยอ่าแล้วยังไง
ครับ ลูกห้าสาม
แล้วยังไงต่อครับ
มันปกติไงพี่
เออมันปกติ
ทีนี้ก็จะไปไล่หาชุดไฟแล้วครับ
อ้าวอย่าบอกนะชุดไฟกูมีปัญหา
มันน่าจะมีอะไรหลุดนิดหน่อยเนี่ยครับ
เฮ้ยแต่แขนเขินไม่ขาดใช่ไหมครับพี่มอสแบบไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ปกติครับผม
เย้โอ้ยเย้แน่นๆเลยอ่ะ
นี่เลย ใส่ปากก้านทองคำให้ด้วยครับเนี่ย
อ้าวอันนี้เปลี่ยนก้านใหม่เหรอเย้ก้านแบบใหม่ว่ะ
ใช่ครับ ตอนแรกมันเป็นก้าน
ก้านฟอส
ก้านเทาไงก็เลยใส่ก้านทองคำให้ใหม่
อ๋อคือจะรวยไปไหนไม่รู้นะครับเฮ้ยเท่แข็ง billet แข็ง billet ทำไมมันสวยจังเลยครับน้ำมันเครื่องไหลไหมเนี่ย
มันเครื่องออกปกติครับนี่ทำรูฉีดใหม่โอ้โหโคตรเฟี้ยวครับผม
เอออันนี้ทำเองเหรอเย้มอสมันเทพว่ะ
โมเองกับมือครับ
ไม่ไม่แล้วน้ำมันเครื่องไหลยังยังยังไหลเยอะเหมือนเครื่องเดิมมะเนี่ยที่แบบสตาร์ทแล้วแล้วรั่วเนี่ย
เนี่ยผมอยากให้
อะไร
ใช้เครื่องเก่ามากเลยครับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้เครื่องนี้คือผมมันเซ็งมากเลยน้ำมันเครื่องไม่มีหยดเลยเนี่ย
เย้เขาจะขี่อะไรกับเขาวะแพรโอ้โห ไม่หยุดเลยคนคนนี้
รถเครื่องไม่เยิ้มเลยอะดูดิ
โอ้โหเฮียแม่งโคตรเท่เฮ้ยแต่แข้งมันสวยดีว่ะโอ้แต่ปลอดภัยใช่ไหมแข้งตัวเนี้ย
ปลอดภัยครับรับประกันว่าหัวมันจะไม่ยกแล้วก็บ่าลูกปืนมันจะไม่แตกเหมือนของเก่า
เย็ด โอ้คือเอาง่ายๆเลยคือขี่ไปเถอะขี่ไม่ยั้งขี่ไงก็ปลอดภัย
ใช่ครับใช่ครับ
อืมเอาแล้วแล้ว
ขี่แบบ
ขี่แบบไง
หลับหูหลับตาหมอบก็ยังไม่พัง
แล้วมอสเซ็ตช่วงลงช่วงหน้ายังบางคนถามว่าเอ้าแล้วไหนบอกว่าเครื่องเสร็จแล้วแล้วทำไมยังแบบว่ายังยังไม่เอามาอีกก็คือต้องบอกเลยว่าชุดสีผมก็สั่งมาแล้วยังส่งไปถึงไอ้มอสแล้วก็มอสก็ยังไม่ได้เซ็ตช่วงหน้าทีนี้บอกมอสบอกว่าแผงคอหน้ามีปัญหาคือต้องบอกว่ารถผมนี่มันหลายปีมากมอสถูกไหมสี่ห้าปีคือขี่แม่งเถอะขี่แบบขี่ไม่ได้เซ็ตเลยนะคือขี่ไปอ่ะคือจะเซ็ตเนี่ยก็คือช่วงที่แชมป์เอาไปขี่แล้วรถมันยวบมันแปลกๆอะเนาะทรงมันไม่ได้มันก็เลยต้องทำใหม่
ใช่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพกัน
ไหนให้ดูสภาพไหน
เนี่ยจะไปยังไงเนี่ยไม่มีหน้ากากหน้า
หน้ากากหน้าก็ไม่มีแล้วแผงคอสรุปมันเป็นแล้วปืนแตกเหรอ
แผงคอน่าจะมีลูกปืนแตกแล้วซีลโช้คอาจจะรั่วนิดหน่อยนะครับ
อ๋อก็คือคุณก็ต้องเซตใหม่แหละครับคุณมอส
แบบคราบ ที่โคนมา
เยสพี่
ใช่ สายยึดเบรกอะไรเงี้ย
อ๋อหลุดหมด
ถ้าเราไปเราจะไม่ปลอดภัยพี่
ใช่ไหมเราจะเฮ้ยแต่ผมจะบอกให้นะไอสายยึดเบรกไอ้บางคนที่มันดังๆอย่างเงี้ยอันนี้ผมขี่ทุกทริปเลยนะที่เป็นแบบเนี้ย
ใช่ อย่างเงี้ยเหรอ
เออกูขี่ทุกทริปเลยนะบางคนถามว่าเอ้าไอ้เฮียแล้วเสียงอะไรก็แก๊กแก๊กเนี่ยแหละกูขี่อย่างนี้เลยทุกทริปเลยเออเดี๋ยวทำทำให้มันเอาง่ายทำให้มันใหม่ดีๆอ่ะคือผมเนี่ยลงทุนกับกับเครื่องไปแล้ว
บางคนต้องแน่นๆนะครับรถมันแรงอ่ะ
เย้แล้วใส่ใส่เคมันตายด้วยแพ้ โอ้โห โคตรโก้เลยอ่ะเฮ้ยแล้วยังไงครับมอสแล้วสรุปว่ารถเราจะทำไงต่อครับพี่มอส
รถเดี๋ยวก็ไล่หาสาเหตุครับแล้วก็มันคงไม่ไม่พังอะไรครับตอนเนี้ยคือผมไปขี่
อ๋อ
run-in มาประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลแล้ว
อ่ะ อ๋อหกสิบเจ็ดสิบโลเลยใช่ไหม
เนี่ย ที่สีสีเบ้าฝาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่าใช่ปะหกสิบ
เดี๋ยว run-in มาเสร็จปุ๊บอ่าพอความร้อนเราเข้าที่อ่ะผมก็จะไปจูนทีเนี้ย
หกสิบ อืม อ่าแล้วจะไปจูน
เนี่ยผมก็จะพร้อมส่งงานแล้ว
เยสเอาแล้วงี้ท่อพอไหมผมสั่งท่อใหม่ไปแล้วนะพอไหมเอามากันไว้ไหม
ไม่พอแล้วครับ
เยสท่อมาเล็กเกินใช่ไหมเอางี้
ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เราเป็นสำนักเดิมนะครับ
อ๋ออ๋อใช่ครับสำนักสำนักนี้แหละครับผม
เราเป็นสำนักเดิมนะครับ
แดงสายสี เอางี้ผมถามจริงนะมอสของชุดเก่าเราถอดอะไรไปบ้างบอกไปซิเพราะว่าเผื่อคนดูจะสนใจ
ของชุดเก่าก็เป็นแข้งพี่
โอ้แข้งจะขายได้เหรอแข้งมันอยู่ฝั่งเดียวนี่
แข้งแข้งเนี่ยเป็นช่างโลครับผม
อ๋อแข้งไปช่างกิโลอ่ะใครสนใจแข้ง
แข้งช่างกิโลแล้วก็เหลือแค่ฝาครับก็ยังใช้ได้อยู่
ใครสนใจแข้งฝั่งซ้าย อ่ามีอะไรแม่งมีฝาสี่วาล์วฝาสี่วาล์ววาล์ววาล์วอะไรนะ
ฝาสี่วาล์ว ยี่ ยี่ห้ายี่สอง
วาล์วยี่ห้ายี่สองเป็นลูกห้าแปดอ่าแล้วก็มีพวกสปงสปริงอะไรครบหมดแต่ว่ายกเว้นแคมแคมไม่ขายนี่นี่ฝาฝาแคมไม่ขายนะครับแคมนี้เป็นแคม limited อีนิสันถ้าจะซื้อก็ขายหมื่นนึงหยอกเล่นหยอกเล่นใครสนใจฝานะครับผมขายนะครับฝานี้เป็นฝา test four นะเป็นฝา test four ของตาดี้นะครับผมก็ใช้มาประมาณสี่ทริปแล้วก็เสนอไปเลยนะครับขาย สี่พันห้าร้อย นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้แล้วก็ตอนนี้มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีเสื้อสูบ
ก็มีเสื้อ เสื้อสูบกับลูกสูบหกสิบแปดมิล
อ่ะ อ่าเสื้อ อ่าเสื้อสูบกับลูกสูบหกสิบแปดมิลแต่ไม่รู้ว่าแหวนใช้ได้อยู่ไหมใช่ไหม
ไอ้ร่องปอกเนี้ยยังสวยๆอยู่เลย
อ่ายังปกติอยู่เหมือนรถรันอินขีดปกตินะครับก็ลูกนะครับลูกอันนี้คือผมขายนะครับลูกลูกหลบวาล์วยังหรือหรือให้หลบเลยหรือไง
ลูกเดี๋ยวปาดหลบไปให้เลยก็ได้ครับ
อ่าลูกเดี๋ยวปาดหลบไปให้เลยอันนี้นะครับผมเสนอขายอยู่ที่เสื้อเนี่ยคือผมตอนนั้นผมได้มา สองพันสองร้อย มั้งคืออ่ะผมขายง่ายๆเลย หนึ่งพันแปดร้อย สภาพดีนะสภาพดีแต่ข้างนอกมันมาไอปีกีบอะมันแตกตอนงัดเฉยๆอ่ากีบมันแตกตอนงัดเสนอขายนะหนึ่งพันแปดร้อย
ปีมันแตก ครับ มันหลุดไปเลยครึ่ง
แล้วก็ลูกสูบเนี่ยผมขายเลยห้าร้อยลูก แอล เอส เค ด้วยนะใช่ไหมมอสแต่ไม่มีแหวนไปหากันเอาเองเออแต่ถ้าอยากให้หาก็หาได้แต่มันจะเป็นแหวนเก่าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ถ้าใช้แหวนเก่ามันก็ใช้ได้เลยครับจริงๆอ่ะ
อืมเออเอาโอเคงั้นตามนั้นแหละก็เอาง่ายเลยผมฝากรถผมไว้หน่อยนะครับแล้วไปขี่แล้วเป็นไงบ้างไหนบอกบอกอารมณ์นี้เป็นไงบ้าง
ก็ยิ่งใส่เกียร์มันยิ่งบินนะครับเผลอๆคลัตช์อาจจะลื่นเลยก็ได้นะ
เอาแกโดนอีกแกโอ้โหยังไม่ทันไรเลยคาดคาดไปอีกแกอ่ะเอาง่ายๆเลยก็ฝากไว้ด้วยนะมอสก็เดี๋ยวรถเสร็จแล้วก็คือเอาไว้โอกาสไปทริปหน้าละกันผมตามจริงมันควรเสร็จวันนี้ใช่ไหมถูกป่ะแต่แบบแบบมันหลับก่อนไงแล้วก็ลื้อมาแม่งไม่พัง
ใช่ครับ สภาพเรามันไม่ได้ไงพี่
อืมก็เดี๋ยวไปทริปหน้าละกัน
ไปแล้วไม่ปลอดภัยครับ
ทริปมันจะมีทริปเร็วๆนี้ก็นั่นน่ะรอดูเลยน้ำไม่อาบอะไรอย่างงี้ก็น่าจะ เค อาร์ ก็น่าจะเสร็จทีเดียวคุณรับทำ เค อาร์ ไหมผมส่งให้คุณทำไหม
พีอาร์ไว้ให้เขาทำดีกว่าครับให้คนอื่นทำ
ครับ เย่ เหรอเออโอเคโอเคขอบใจมากมอสเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปขี่แถวบ้านมอสแล้วให้ลองมอสเนี่ยเปิดคันเร่งดูด้วยโอเคไหม
ฝากไว้ในช่องฟิตครับ
เย็ดอามูจินเย่ โอเคโอเคแค่นั้นแหละ
ครับ
ครับครับครับโอเคครับทุกคนก็เอาง่ายๆเลยนะครับผมรถผมเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับผมทุกคนก็สำหรับรถในบ้านใครอยากดูคันไหนเนี่ยก็รอติดตามชมกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมก็เร่งเร่งรถหลุยหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งเอาล้อไปขึ้นนะครับผมทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะรอเจอทริปหน้าก็เดี๋ยวไปเจอทริปหน้ากันแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ตอนแรกผมจะโทรหาพวกน้องแชมป์ไงไม่รู้มันว่ามันว่างหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มันวันวันขับรถนะถูกป่ะแพรก็เดี๋ยวเอาไว้อัปเดตมันรอบใหม่นะครับทุกคนก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again เด็กวิทย์ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ไปทริปเอาไว้เจอกันทริปหน้าสัญญาว่าไปแน่นอน